สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับผมนายติ่งแม่โจ้หกสาม เช้าวันนี้ผมเห็นดอกม่วงเจริญ ดอกบานสะพรั่งเลยนะครับ บานทั้งต้นก็เลย คิดว่าถ่ายมาแบ่งปันข้อมูลกับเพื่อนๆบ้าง ม่วงเจริญมีอีกชื่อหนึ่งว่าหลินซามนะครับ เป็นพืชที่ชอบน้ำมากๆเลย เวลารดน้ำนี่ให้รดให้เปียกชุ่มเปียกโชกไปเลยนะครับ ถ้ามีเวลาก็รดเช้าบ่ายได้ยิ่งดี ถ้าไม่มีเวลาก็รดวันละครั้งช่วงเช้าครับ และก็เป็นต้นไม้ที่ชอบแดดนะครับ ชอบกลางแจ้งแดดจัด จะส่งเสริมการออกดอกได้ดี ถ้าไม่มีพื้นที่แดดจัดก็ร่มลำไรก็พอเลี้ยงได้ครับ แต่การออกดอกจะไม่ดีเท่าการเลี้ยงกลางแจ้งนะครับ ดินที่ใช้ปลูกก็เป็นดินร่วนซุย การออกดอกนี่จะออกทั้งปีเลยนะครับ ดอกมีกลิ่นหอมอ่อนๆนี่ครับ บางต้นนี่ผมก็เอามาใส่ลวดดัดนะครับ ให้เป็นบอนไซก็ทำง่ายดีทำได้สวยดี เพราะเป็นเหมาะสำหรับทำบอนไซด้วย กิ่งเขาจะแตกเป็นเล็กๆ เป็นแขนงเล็กๆ เวลาเราตัดแต่งได้ดัดนิดๆหน่อยๆก็เป็นบอนไซแล้ว การออกดอกถ้าเรามีเวลาตัดแต่งกิ่งออกบ้างนี่ ก็จะส่งเสริมให้การออกดอกได้ดีขึ้นได้บ่อยขึ้นนะครับ เรื่องศัตรูพืชนี่แทบจะไม่เจอเลยนะ ผมเลี้ยงมาหลายปีแล้วยังไม่พบเจอว่ามีศัตรูพืชใดๆมาทำอันตรายเขาเลยนะครับ ข้อที่ต้องห่วงก็คือการรดน้ำนี่แหละ เราไม่สามารถปลูกทิ้งแล้วไปทำอะไรไกลๆโดยไม่สนใจหลายๆวันได้นะ ต้องมีคนรดน้ำไปให้ ก็เหมาะสำหรับทำบอนไซมากๆครับ ม่วงเจริญแบบนี้ อันนี้เป็นพันธุ์ใบกลางนะครับ เขาจะมีใบเล็กใบกลางใบใหญ่ อันนี้เป็นพันธุ์ใบกลางเลี้ยงง่ายนะครับ วันนี้ผมก็ให้ข้อมูลสั้นๆแค่นี้นะครับ สงสัยอะไรคอมเมนต์สอบถามได้ ไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ